ยาวอย่างนี้แสดงว่าหนูเนี่ยอายุยืนเพราะนั้นพยายามเก็บตังค์ตั้งฐานะให้ดีนะ เออแล้วก็หนูนี่ดีมีเส้นหัวใจสมองดีใช้ได้ สมองดีนะ ซึ่งวาสนาเขาก็ทะลุขึ้นมาเนี่ยหนูนี่ไม่ได้อยู่แค่เนี้ย
อ๋อ เออ
โตขึ้นอีกนะเนี่ย
เออ
นะ โตขึ้นอีกก็ประมาณตอนนี้เท่าไหร่ละอายุอ่ะ ฮะ21
20
โอ้21 3 35ไปแล้วดีกว่านี้ นะแต่ว่าต้องคงเรื่องความมั่นคงจิตใจเรานะ เรามักจะคิดมากมักจะเครียดใช่ไหมอยู่คนเดียวนะ อยู่กับพวกกับฝูงเนี่ยเขาจะยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะจะอยู่คนเดียวจะเครียด
อ่า เออแม่นบ่
เออ
แม่นนะ
แม่นบอก
แม่น แม่นนี่เลย
แม่นอีหลีเหรอ เราได้ดูแต่ไง ยังโสดอยู่นะ
เออ จะเจอในคุกเมื่อไหร่
เออแต่จะมีเนี่ยจะมีแฟนเนี่ยหลังจากมีแฟนรู้จักกันแล้วแต่ยังนั่นน่ะนะมีคนชอบมีอะไรแล้ว
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าสิกำลัง
จริงหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต่อนะ
จริงเหรอ
แม่ อย่าตัวนะอย่าตัวนะ
ตัวแล้วตัวแล้ว
ตัวแล้ว ก็จับได้เลย แม่นเนี่ยเห็นไหม
แม่นแล้วเลยเออใช่
เออพอ
เออเคลื่อนที่แล้วรถไฟเคลื่อนแล้วใช่ไหม
แม่นบ่ เออเออ ไปเรื่อย